สวัสดีครับ สวัสดีผู้ดีใฝ่หาความรู้ นะครับ อยากดีดพิณเป็นสุภูสุคนครับมื้อนี้ผมมารีวิวพิณคือเก่าตัวนี้เป็นพิณโปร่งไฟฟ้านะครับพิณโปร่งไฟฟ้าอ่า body เป็นไม้ขนุนครับนะครับปลาหลังเป็นไม้ยางพารานะครับเนาะหรือว่าไม้พะเลดนะครับเนาะ คอไม้เมเปิลครับนะครับสวยงามนะครับลูกบิดสีเงินนะครับเนาะให้สายสีเงินคือกันนะครับมองนี่นะครับแล้วก็ fingerboard ครับเช่นเคย fingerboard กับยองหลังนะครับไม้พอยอคือเก่านะครับอ่า มองนี่ซาวโฮหรือว่าอ่าช่องเสียงนะครับ <laughs> แล้วแต่คนสิเอิ้นนะครับเนาะก็สิออกวงลีแน่หรือบ่ลีแน่กะ <laughs> นะครับประมาณนั้นครับนะครับเนาะหัวหน้าแกะสลักไม้โมกคือเก่านะครับเนาะสวยงามตัวนี้ นะครับเป็นพิณโปร่งไฟฟ้าอ่าภาคขยายหรือว่าอ่าตัวอันนี้สิเป็นของ Fishman นะครับเนาะรุ่นนี้นะครับ สามารถปรับทุ้มปรับแหลมแล้วแต่คนมักนะครับเอาฟังเสียงเบิ่งนะครับสิเปิดตู้จักหน่อยนะครับพอเป็นอ่า นะครับแนวทาง นะครับประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็เสียงนะครับใส่อ่า delay กับอ่า delay กับ reverb หน้าตู้นะครับซอยเพื่อสิให้มันม่วนจักหน่อยนะครับเนาะผู้ใดมักรุ่นนี้นะครับสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับหรือว่าผู้ใดมีงบประมาณหลายอยากได้ทั้งพิณไฟฟ้าอยากได้ทั้งตู้แอมตัวที่ผมใส่อยู่นี่หรือว่า เอากระเป๋าไปพร้อมก็ได้นะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับยินดีให้คำแนะนำบ่ซื้อบ่ว่านะครับ ไลน์ ไอ ดี หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด คือเก่ายินดีให้คำแนะนำทุกท่านพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ